สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 สถานการณ์ช่วงบ่ายนะครับ เซ็ตก็ยังคงติดลบนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้านั้นเซ็ตก็ลบอยู่ 4.71 จุดนะครับ บ่ายมาก็เปิดมาก็ติดลบไป 7.56 จุดนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่ 1,291.79 จุดนะครับ ราคาไซด์เวย์แคบๆนะครับ เป็นไปตามภูมิภาคนะครับ MACD MAI ก็ติดลบอยู่ 2.89 จุดนะครับ อยู่ที่ 349.6564 จุดนะครับ สัญญาณยังคงแคบๆนะครับ ราคาก็จะค่อยๆไซด์เวย์ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเซตนั้น โดยปกติถ้ามันจะลงนะครับ ก็ คาดกันเอาไว้ว่าน่าจะลงไปที่ 1,100 นะครับ ในระหว่างนี้ยังคงจะต้องค่อยๆลงไปเรื่อยๆ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือในวันที่ 3 ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการ เขาเรียกอะไรนะครับ จะดูว่านายกยังจะต้องเป็นคุณเศรษฐาต่อไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะ มีการตัดสินกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็วันที่ 10 ก็จะเป็นเรื่องของ คุณ ของพรรคก้าวไกลนะครับ ว่าจะต้อง อะไรยังไงต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ยังคงจะต้อง อยู่กับความหวาดกลัวนะครับ ใน การที่นักลงทุน จะต้อง ทำใจกับการที่เซ็ตย่อลงไป และเซ็ตจะต้องย่อลงไปต่ำ แต่ว่าเรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะต้องไปมีการลงไปต่ำที่สุดประมาณ 1,100 จุดก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง รอจังหวะสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนอาจจะเป็นช่วงหลังการออกพรรษาไปเรียบร้อยราคาถึงจะดีดกลับขึ้นไป แต่ในช่วงนี้คือ มันยังจะต้องค่อยๆดาวลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเก็งกำไรจากนักลงทุนนะครับที่ มีเม็ดเงินเข้ามาแม้ว่าราคาของเซ็ตจะย่อตัวก็ตามนะครับ ตัวแรกในวันนี้นะครับก็เป็น CPF นะครับ ราคาก็บวกอยู่ 0.90 จุดนะครับ อยู่ที่ 23.60 บาท 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาของเขายังคงบวกอยู่ตั้ง 29.67% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2% นะครับ แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2% เช่นเดียวกันนะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น EPS อยู่ที่ 0.11 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ CPF เป็นอย่างไรบ้างไปดูกราฟของเขากันนะครับ กราฟเขาก็บอกว่า ราคานั้นกำลังค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป แล้ววันนี้ก็พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ยังคงเป็นการเก็งกำไรที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้น บวกขึ้นไปได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ล่าสุดมี volume เข้านะครับ ยังคงมี volume เข้าที่ 22 27.45 million นะครับ RSI ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับที่ 63 นะครับ MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น sideway ขึ้นไป OBV ก็เป็นจังหวะ sideway ถึง sideway up นะครับ indicator ทุกตัวบ่งบอกว่าเป็นจังหวะขาขึ้นโดย Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคายังคงจะต้องทำกำไรต่อไป และจุดสูงสุดที่คาดว่าจะไปทำกำไรสูงสุดคือกรอบ Linear Regression สูงสุดที่ราคาสูงสุดก็คือ 27 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาถ้าเกิดจะเข้ารับอยู่ที่ 23 บาทจุด50 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ค่อยทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเข้าเก็งกำไรในตอนนี้นะครับ ราคายังคงค่อยๆบวกขึ้นไปสวนกระแสกับเซตที่ย่อตัวลงมานั่นเองนะครับ ถือว่า CPF นั้นยังคงทำกำไรได้ต่อไป เราก็ดูแล้วจาก indicator ทุกตัวก็บอกว่าเอ้ยราคายังคง sideway ขึ้นไป เราก็ต้องเบาใจเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไป ยกเว้นว่าเขาจะย่อตัวลงมาตามเซตนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รอดูถ้าวันนี้เปิดมาไม่บวกก็ติดลบ เราก็ต้องขายออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านเล่น VNVI ท่านก็ถือยาวๆได้เลยนะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ CPF นะครับ ถัดมาตัวที่ 2 นะครับ AOT นะครับ AOT วันนี้ก็ย่อตามเซตนะครับลบไป 0.25 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 56.50 บาทนะครับลงตามเซตนะครับ3เดือนที่ผ่านมาลบไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 11% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 2%นะครับ PE อยู่ 47.87 เท่านะครับ มี yield อยู่ 0.63 แล้วก็มี earning per share อยู่ที่ 0.72 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.36 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ ก็จะเห็นว่าเขา sideway down ลงมานะครับ ยังลงมาโดยต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นจะฉุดราคาลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าราคาเขาไปทำ new low นะครับ เมื่อเกิด new low นะครับ ก็จะเกิด new low ใหม่ตามทฤษฎีของทฤษฎีดาวนั่นเองนะครับ ทฤษฎีดาวบอกว่าถ้าเกิด new low ก็จะเกิด new low ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงลงได้ต่อเนื่องนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ Parabolic SAR อยู่ข้างบนบ่งบอกว่าราคายังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 19.36 million นะครับ RSI ยังคง sideway down นะครับ ลงมาที่ 25 ลงจะมันจะอาจจะลงตามสุดได้ถึง 17 นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ยืนต่ำกว่าเส้นสัญญาณแล้วก็ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ราคายังคงเป็นจังหวะ sideway down ตัวนี้ก็บอกว่า MACD นั้นเสียทรงเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดียวกับ OBV นะครับยังคง sideway ถึง sideway down เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่า ท่านยังคงเข้าไม่ได้หรือต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดท่านที่จะเข้าถัวเฉลี่ยราคาก็ยังคงต้องรอก่อนนะครับ ราคายังจะลงได้อีกนะครับ แต่ว่าเขามีสัญญาณของการ rebound นะครับ คือถ้าเกิดเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ rebound นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ การ rebound ก็คือจะมีแท่งเทียนสีแดง 1 วัน และแท่งเทียนถัดมาก็จะเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวหรือสั้นอยู่ด้านบน แล้ววันถัดไปต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ นี่คือสัญญาณการ rebound และโอกาสที่เธอเอา turnaround ราคากลับขึ้นไปก็ มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นรออีก 2 วันเพื่อรอดูจังหวะของการ rebound กลับขึ้นไปของตัว AOT นะครับ ต้องรออีก 2 วันนะครับ ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ ถัดมา KTC นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินมาเป็นอันดับ 3 นะครับ อันดับ 1 นั้น CPF 200.75 million อันดับ 2 นั้น AOT 172.84 172.13 million แล้วก็อันดับ 3 ก็คือ 65.03 million นั่นเอง วันนี้มี บวกขึ้นมา 0.25 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 41.25 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาติดลบไป 9% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ 9% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2%นะครับ PE อยู่ 14 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 3.10 มี EPS ที่ 0.70 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.27 สตางค์นั่นเอง ถือว่าโอเคนะครับ KTB นะครับยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น ตอนนี้ก็คือจะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่ามีสัญญาณการ rebound นะครับ เมื่อแท่งเทียนนะครับ เราต้องดูสัญญาณแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียน มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างยาวๆแบบนี้ แสดงว่าในวันพรุ่งนี้จะเปิดที่ด้านหัวด้านบน แล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้ารอเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้ก็ เข้า เทรดในวันนี้นะครับ ที่ราคา 41.25 บาทนะครับ แล้ววันนี้ก็มี volume เข้าด้วยนะครับ volume เข้านะครับ เป็นจังหวะให้เห็นว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ทำกำไรได้นะครับ จาก ทฤษฎีของ การเคลื่อนที่ของราคาก็คือวัฏจักรของราคา เมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด ไปทดสอบเส้น200วันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เข้าเก็งกำไรได้นะครับ เพราะอะไรครับ RSI กำลังชี้ขึ้น MACD ก็กำลัง sideway up ขึ้นไป OBV ก็กำลังดีดกลับขึ้นไป แม้ว่า Parabolic SAR ยังไม่รองรับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เข้าเก็งกำไรได้ครับ ตอนนี้ถ้าเราเห็นจะแบบนี้นะครับ เป็นจังหวะเข้าช้อนนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 คาราบาวกรุ๊ปนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป2บาท50 สตางค์นะครับมาแรงทีเดียวนะครับ หลังจากที่ย่อตัวลงไปเยอะนะครับราคาอยู่ที่ 69 บาทนะครับ ทำไมคาราบาวกรุ๊ปถึงลงและทำไมถึงบวกขึ้นมาวันนี้นะครับก็น่าจะมาจาก ส่วนแบ่งการตลาดของ เบียร์นั่นเองนะครับ หลังจากที่เปิดขายเบียร์มาตั้งนานนะครับถ้าท่านชิมแล้วท่านก็จะเข้าใจว่าเขาใส่มอนต์มากเกินไปทำให้เหมือนว่าการเป็นเบียร์การสู้ซ่าของรสชาติเบียร์นั้นมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่ามันดูเหมือนจะไม่อร่อย คือถ้าเกิดคนเป็นชาวเยอรมันแท้จริงท่านก็จะบอกว่าชอบเบียร์แบบนี้ที่มันมีมอนต์เยอะๆนะครับมีมอนต์เยอะๆนะครับ ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสนะครับถ้าคนเป็นเยอรมันก็จะชอบแบบนั้นเผอิญว่าเป็นเมืองไทย ที่ชอบความสะใจ ของฟองต่างๆนะครับ รสชาติก็ยังคงติดใจกับ ลีโอแล้วก็ ช้างนะครับ ชนชั้นล่างๆก็จะชอบช้างคนชั้นปานกลางก็ชอบลีโอ ส่วนชั้นบนนี้เขาก็ เป็นเบียร์ soft ๆอยู่แล้วก็อาจจะเป็นชนชั้นด้านบนก็ได้สำหรับ คาราบาวกรุ๊ปนะครับ อันนี้เราก็เล่าเรื่องเบียร์ให้ฟังนะครับ ที่มาของ ราคา ของ CBG ตอนนี้นะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 8.27% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมา 2% นะครับ PE อยู่ 29.06 เท่านะครับมี yield ที่ 1.35 แล้วก็มี EPS ที่ 0.36 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.50 นะครับ ก็รอลุ้นกันปีนี้ว่าจะได้กำไรขึ้นมา ได้เท่าทุนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอ F45 นะครับผลการดำเนินงานล่าสุดของเขา ไปดูกราฟของเขากันนะครับ CBG นั้น กำลังจะค่อยๆ turnaround ราคากลับขึ้นมานะครับ สัญญาณตอนนี้เลือกเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ และวันนี้ก็มี volume เข้านะครับ ในขณะที่เซ็ตย่อตัวแต่ว่ามี volume เข้าเยอะนะครับอยู่ที่ 3.44 million นะครับ RSI ชี้ขึ้นไปราคาเป็นจังหวะขาขึ้น MACD sideway กลับขึ้นไป OBV ก็ sideway ขึ้นไป แล้ววันนี้ก็ขึ้นแรงไป 2 บาทกว่าๆนะครับแสดงว่า CBG กำลังจะกลับมาอย่างจริงจังนะครับ กำลังจะย้อนกลับขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับหลังจากไปทำใจเรื่องเบียร์นะครับ ไป ปรับ ปรับรสชาติเบียร์ให้มันเหมือนกับ รสชาติเบียร์ที่คนไทยนิยมแล้วก็ น่าจะเป็นตัวที่ดีดกลับราคามาได้แต่เขาก็ยังคงจะยึดมั่นความเป็นเบียร์แท้ๆของเยอรมันนะครับ ก็คือใส่มอนเยอะๆ ความซ่าความอะไรก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาแต่ว่า ถ้าดูแล้วเราก็ยังคงบอกว่าราคามันก็ย่อลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ลงมา50 บาท60 บาทกว่าๆนี่ก็ถือว่าต่ำของ CBG นะครับเดิมทีเขาเคยขึ้นถึงไป100 บาทนะครับ แต่ก็ด้วยการ หั่นออกมาทำโรงงานผลิตเบียร์นะครับ กำไรเลยก็เลยลดลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกำลังจะกลับขึ้นไป ดังนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายวันนี้นะครับ1 2 3 4 5โอเค5ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับว่าจะพูดเรื่อง BJC กันต่อแต่ว่าเราก็สะกิดเตือนใจท่านนักลงทุนได้ ประมาณ5ตัวในแต่ละวันนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ท่านชื่นชอบใจก็กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา สมาชิก Channel นี้ก็ราคา55 บาท ต่อ 1 เดือนนะครับ แล้วก็มีคลิปเด็ดๆทุกเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นวันเสาร์วันเดียวก็ได้หรือวันอาทิตย์วันเดียวก็ได้หรือว่าจะมีวันใดวันหนึ่งวันใดที่แกเป็นเกี่ยวกับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดู การเคลื่อนที่ขึ้นไปของราคาหุ้นนั่นเอง ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไว้เฉพาะสมาชิกจะได้เห็นกันนะครับสมาชิกตอนนี้ก็มีสมัครอยู่ประมาณ ที่ดูอยู่ตอนนี้ก็4ท่านนะครับเท่าที่เห็นนะครับคลิปที่เคยอัพเข้าไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูแล้วกันถ้าท่านชอบก็ท่านก็สมัครเข้ามาถ้าท่านไม่ชอบ ก็เสียค่าสมัครเพียง55 บาทต่อเดือนแค่นั้นเองนะครับ เดือนนี้สมัครเดือนหน้าไม่สมัครก็ได้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนแล้วกันพิจารณาเอาเองนะครับ ด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ